สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารานะคะ มาดูเหตุผลที่กยทนะคะ เผยเหตุผลชะลอการรับซื้อยาง EUDR นั่นเองมุ่งที่จะบริหารจัดการสมดุลยางในระบบย้ำนะคะ พร้อมรวบรวมยางตามความต้องการในตลาด เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งนายณรงค์ศักดิ์นะคะ ผู้รองผู้ว่าการด้านธุรกิจก็ได้กล่าวว่าการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ดำเนินการชะลอการซื้อขายยาง EUDR นะคะ ผ่านระบบ ที อาร์ ที ของตลาดกลางยางพารา กยททั้ง แปด แห่งค่ะ ซึ่งเดิมได้กำหนดการประมูลยาง EUDR นี้นะคะ ทุกวันอังคารและก็วันพฤหัสบดีค่ะ โดยเริ่มชะลอการรับซื้อยาง ก็คือจะมียางก้อนถ้วย ยางแผ่นรมควัน และก็ยางแผ่นดิบค่ะ ก็คือเลื่อนไปก่อนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ เพื่อเป็นการบริหารจัดการยางพารานะคะ ก็คือยาง EUDR นะคะ ในตลาดให้มีความสมดุล และก็เหมาะสมระหว่างผลผลิตยางกับความต้องการที่แท้จริงของตลาดค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตาม หากผู้ประกอบการรายใดนะคะ มีความต้องการยาง EUDR นี้นะคะ สามารถติดต่อไปยังตลาดกลางของกยททั้ง แปด แห่งได้นะคะ โดยกำหนดชนิดและก็ปริมาณยางที่ต้องการมา ซึ่งกยทยังคงพร้อมรวบรวมผลผลิตยาง EUDR จากสถาบันเกษตรกร ส่งขายให้กับผู้ประกอบการได้ตรงกับความต้องการต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ การยางแห่งประเทศไทยยังคงดำเนินการปรับปรุงระบบเอกสาร แสดงการตรวจสอบย้อนกลับผลผลิตยาง EUDR ที่มีการซื้อขายผ่านตลาดกลางของการยางแห่งประเทศไทย ให้เกิดประสิทธิภาพและมีความรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ชะลอการรับซื้อยาง EUDR ของกยทนั่นเองนะคะ